โอ้โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
โอ้โหพี่น็อต
อยากจะกรี๊ด
เฮ้ยนี่คือสไตล์ที่ใช่นี่คือบ้านจะต้องเป็นแบบนี้
ทำไม ก็ใช่ไงพี่ถึงพาจ้าจ๋ามาที่นี่ไงนี่
โอ้โห love สุดเลยอ่ะ
อยู่ใกล้บ้านจ้าจ๋านิดเดียวเองชิครีพับลิกแห่งนี้ไม่เคยมาเลยเหรอ
เออจริงอ่ะไม่เคยเลยอ่ะ
นี่ใกล้มากเลยนะเขาเปิดมาจะ2 ปีแล้วมั้งเนี่ยชิครีพับลิกเนี่ย
จริงเหรอ
จริงๆนั่นน่ะดิไปอยู่ตรงไหนของโลกมันเนี่ยฮะ
เอาเวลาไปทำอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ทราบ เออคือ อุ๋ยทุกอย่างนะแทบจะประมาณแบบ
มันใช่
ใช่ใช่เลยอ่ะนี่จะอยากได้โต๊ะกลางจำได้ไหมโต๊ะสีขาวที่เราคุยกันยังไม่มีโต๊ะกลางเลย
อ่า อืม
อยากได้ chandelier อยากได้เตียง
เดี๋ยวหาที่นี่เดี๋ยวหาที่นี่
อยากได้
อยากได้บ้านใหม่เลยไหม
อุ๊ยยืนได้
จะดีมากเลย อ๋อต้องหาผู้ชายมาซื้อให้ด้วยนะครับ จริงเมื่อกี้ที่จ้าจ๋าบอกว่า
อันเนี้ย
chandelier เนี้ยอยากเล็กไปแต่พี่ว่าไม่น่าจะเล็กสำหรับบ้านจ้าจ๋านะเพราะว่า
เล็ก อืม
เราดูเนี่ยเห็นไหมห้องมันกว้างไงเลยดูว่า chandelier มันเล็กแต่จริงๆแล้วการที่จะมาซื้อของให้ดีนะเราควรจะวัดพื้นที่ตรงนั้นก่อนอย่างบันไดบ้านจ้าจ๋าเนี่ยพี่ว่ามันกว้างประมาณ3
อืม
เมตรไม่น่าจะเกิน
อืมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่น่าถึงนะจากหนึ่งผนังถึงหนึ่งผนังเนี่ยก็น่าประมาณ4 เมตรอะ
อ๋อผนังไอ้ไหน
ผนังถึงผนังประมาณ 4 เมตร 4 เมตรกว่าเนี่ยอันนี้ความกว้างประมาณ50เซน70เซนเนี่ยพี่ว่ามันกำลังฟิตลงตัว
อ๋อประมาณ 4 เมตร เขาจะสั่งเป็นแบบอันนั้นไซส์นั้น
จะฟิตมากเลยนะอันนั้นกว้างประมาณเมตรกว่าแล้วสูงด้วย
เหรอ ประมาณเมตร 20อะอันนั้นอะ
มันสูงด้วยไง พี่กลัวว่ามันจะฟิตเกินไป
อืม จะโยกขยับโคมไฟมาฝั่งบันไดหรือว่าไว้ตรงโถงดีเก็บมาฝั่งบันไดนิดนึงดีกว่าเนอะ
ถ้าตรงนั้นอยู่ตรงกลางเลยทิ้งลงมาตรงกลางตรงกลางเลยทิ้งมาตรงกลางเลยเพราะว่า
ตรงกลางเลยเหรอ อ๋อไอ้ตรงที่มันจะเป็นป้าจะเป็นงี้ใช่ป่ะลงมาตรงกลางเลยใช่ป่ะ
ทิ้งมาตรงกลางเลยเพราะเรามองขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็น
อ๋อ
composition มันกำลังดีไงถ้าชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็ดูแบบเอ๊ะ
อืม
ยังไง
อืมอืมพี่น็อตแล้วถ้าอย่างเงี้ยนี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ใช่ไหมแล้วนี่คือไซส์เล็ก
มันน่าจะพอดี นั่นคือไซส์เล็กอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็น่ารักดี
นั่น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  เออเอออย่างนี้อย่างนี้แต่อย่างนี้จะเรียบ
ลองไปดู อุ้ยอันนี้ถูกมากเลย
ถูกกว่าที่จะจอง10 เท่าอ่ะ
เบื่อนี่เปลี่ยนก็ได้นะ ถูกมากถูกมาก
เฮ้ย ทำไมนี่จะไปอยู่ในโลกไหนมาไม่เคยมา
ทำไมไม่เคยมาเหยียบตรงนี้เลยใช่ป่ะ แล้วสไตล์ของตกแต่งนี่ก็เป็นสไตล์จ๋าๆนะมีอเมริกัน กัปตันอเมริกันทุกอย่างข้างล่างก็พี่เห็นของเยอะแยะเลยนี่ของเขาเพิ่งมาใหม่ด้วย
เออกับตันอเมริกา
แต่อันนี้จะดูแมนๆหน่อยนะดูแบบอบอุ่นนิดนึง ชอบ
โอ๊ย
เลิศ วันนี้คงจะต้องได้ของสักอย่างกลับบ้านไปแน่นอนครับ
ถูกใจอ่ะ นี่พี่นัทมุมนี้จะถามว่ามุมนี้เจ๋ง
ตู้ ไหนไหนตรงนี้ชอบตรงนี้ฮะ
จะอยากไปจัดโซฟาใหม่ดีกว่าคือตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็จริงใช่ไหมแต่ถ้ามันวางตรงๆมันจะดูธรรมดา
อ้าว อืม อืม
วางตรงๆธรรมดาแต่พอมันทำเป็นเหลี่ยมมุมอย่างเงี้ยเออดูดีมีสไตล์อ่ะ
มันดูแปลกไปขึ้นหนึ่งนึงนะ
แต่ถ้าอยากไปย้ายโซฟาบ้านไหนดีกว่า ให้เป็นเฉียงเฉียง
ย้ายมา ให้กลางบ้านแล้วขวางทางเดินเออมีอะไรดีมีสไตล์ดี
เออเออ เอ้ย <laughs> อะไรนะ
ฮะ <laughs> ไม่มีอะไร
ไปนู้นไปนู้น
มามา
อุ้ยพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงที่อยากจะได้ตีจุเอียะ
พี่ พี่อะเฮ้ยเนี่ยแหละเนี่ยอยากจะได้แต่มันเป็นแค่
เป็นกรอบเฉยๆ
กรอบไม่มีไฟอยู่ข้างใน
อืมใช่เป็นกรอบเฉยๆเอาไปแทนโต๊ะตัวนั้นเหรอ
เฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งมาก เออ
พี่ว่าน่าจะมีไซส์เล็กกว่านี้นะ น่าจะมีขาย
อันนี้จะสูงไปหน่อยนะ
อืม
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
แต่ก็สวย
เฮ้ย
ถูกมาก
ถูกมากอะพี่น็อต
ถูกมากถูกมาก อย่างนี้สไตล์นี้ถือว่าสไตล์ที่ชอบไหม
บอกดูว่าราคาเลยดีกว่า ชอบเหมือนกัน
อืม
แต่นี่ไม่สามารถจะวางห้องก็แต่ได้ต้องวางห้องแม่ หรือไม่ก็ห้องยายเพราะว่ามันใหญ่
มันใหญ่มันใหญ่ไซส์มันใหญ่
พี่แม้กระทั่งเนี่ยวอลเนี่ยก็ชอบถ้าตอนนี้นะรัฐบาลให้กู้แบบถูกอีกอะเจ้าอยากจะกู้อีกนะ
พี่ว่าเขาสนับสนุนอยู่นะเรื่องของการซื้อบ้านไงซื้อบ้านอะไรนะบ้านซื้อบ้านหลังแรกอะไรเงี้ยแล้วหลังแรกอะไรเงี้ย
ตอนนี้เหรอ หลังแรก เพราะว่าตอนปีที่เจ้าจ๋าซื้ออะนะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลก็สนับสนุนเหมือนกันตอนนี้ลดตอนนั้นอยากซื้อ
อืม
<laughs> เชิญค่ะเชิญนั่งคุยกัน
นั่งเลย ก็ได้ได้ได้
ตอนนั้นที่จะซื้อเนี่ยคือเป็นปีที่รัฐบาลเนี่ย เขาเรียกว่าลดดอกเบี้ย
อืม
ในเรื่องของการผ่อนบ้านให้
อืม
นะคะกับธนาคารทุกธนาคารเลยแล้วก็มีลดภาษีในการซื้อบ้านมือสองให้คือจากเดิมต้องจ่ายแบบหลายหมื่นเป็นเกือบแสนถ้าในราคาบ้านที่เราซื้อค่าโอน
อืม ค่าโอนค่าโอนใช่ไหมอืม
ลดเหลือแบบไม่กี่พัน
เฮ้ย
ไม่กี่พันจริงๆ0.01%อะไรแบบเนี้ย
เนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้สำคัญมากจะซื้อบ้านเนี่ยนะก็ควรจะต้องศึกษาไปก่อนว่าตอนนั้นช่วง
ใช่
ดอกเบี้ยการซื้อบ้านกู้บ้านเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนั้นที่จะซื้อเนี่ยค่ะเป็นปีแรกที่รัฐบาลเขาเรียกว่าปรับเรื่องนโยบาย เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรากู้ซื้อบ้านใช่ไหมกว่าจะไถ่ถอนได้เนี่ยต้องเลย3ปีขึ้นไป
อืม อืม
ตอนปีของเจ้าจ๋าซื้อเนี่ยไม่ถึง3ปีสามารถไถ่ถอนได้
นั่นหมายความว่าปกติเนี่ย3 ปีถึงจะเอาเงินไปโปะโปะโปะได้โดยไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยเยอะถูกไหม่
ใช่ ดอกเบี้ยใช
แต่ปีนั้นนี่คือว่าปีแรกก็โปะได้เลย
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยฉันทำงานมาผ่อนบ้านเงินไปลงกับดอกเบี้ยหมด
อืม
ตอนนี้เนี่ยสามารถโปะเงินต้นได้แล้วโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเก็บแบบเสียค่าดอกเบี้ยเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
อืม เรื่องแบบเนี้ยถามเพื่อนไม่มีทางรู้หรอก ถ้าอยากรู้ต้องไปถามแบงค์
จริง ใช่
ใช่ไหม
ใช่อยากรู้ต้องไปถามแบงค์
ธกสนี่ก็เขาก็สำหรับด้านนี้เลย
ใช่โดยเฉพาะ
กู้เพื่อบ้านเลยก็ถ้าอยากรู้ก็ถามได้ว่าไปปรึกษาได้
ใช่แล้ว ใช่
ว่าจะซื้อบ้านช่วงไหนจะดีช่วงนี้ซื้อแล้วจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็กลับมา พินิจพิจารณากับตัวเองว่าเราไหวแค่ไหนเนาะ
ใช่
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อบ้านนะครับก็ลองปรึกษาสถาบันการเงินต่างๆนะครับให้ลองดูคำปรึกษาเขาได้แล้วก็นำมาตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อช่วงไหนดีนะครับอ่ะไปดูเฟอร์นิเจอร์กันต่อไป ก็ไถตัวไปนอน เรียกคนมานวดที่บ้านนวดบ่าไหล่เราดูทนทีวี เลิศสบาย
มันต้องแรงใช้แรงหน่อยเนอะแมนนวลไงถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะแพงกว่านี้
โอเค ก็อย่าสิไฟฟ้าทำไมอ่ะเดี๋ยวก็พัง นอนดูทีวีเลิศ คุณยาย
<laughs>